พบกับ channel ใบเตย BTK อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่ากำลังดูหนังอยู่นะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่โลรีละคุมะนะคะ ก็ได้มานานแล้วเหมือนกัน ก็คือเทรดมา นี่นะ ก็จะเป็นแท็กนะคะ ก็ยังมีสกุชชี่ที่ได้มาแล้วก็ไม่ได้รีวิวหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็จัมโบ้ไพนาบันก็รีวิวแล้ว แล้วก็ตัวนี้รีวิวแล้วกำลังรีวิวอยู่นะคะ ก็คือไม่มีเวลาว่างจริงนะคะ แล้วก็มีขนมญี่ปุ่นที่ไม่ได้รีวิวด้วย ก็อันนี้สโลว์มากเนาะ นี่นะคะ ขนมญี่ปุ่นวันนี้เพิ่งจะกินหลอดเป็นรสนมไปก็หวานรสสตรอเบอรี่มากๆเลย ก็ที่ไม่ได้รีวิวก็ต้องขอโทษนะคะ มันไม่มีเวลาว่างแล้วจริงๆ นี่สโลนะก็ชอบอะ บาย อันนี้กล้องมันจะดับนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็จะเป็นหน้าตามันเนาะ นี่นะคะ แท็กค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะโชว์สโลว์สักนิดนึงให้ดูก่อน กล้องมันดับอะ